สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีประชุม Space Zoo นะ ก็เปิดมาได้เดือนหน่อยๆแล้ว วันนี้พอดีจะมาสรุปกับซิมหน่อยว่าเราเปิดไปเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็จะปรับปรุงพัฒนายังไงบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจเนาะ บางคนก็บอกว่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจ และนี่ก็เป็นธุรกิจแรกของซิมเนาะ ซิมเขาทำอะไรบ้าง แล้วก็ลงทุนไปประมาณกี่บาทเนาะ แล้วก็คิดว่ากี่เดือนกี่ปีจะคืนทุนอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มีต้องแก้ไขอะไรบางอย่างเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยว่าเราแก้ไขยังไงบ้างนะครับ เช่นเดิมนะ เราไม่ได้คิดว่าเราเป็น expert หรือว่าเก่งเรื่องทำธุรกิจหรือว่าร้านอาหารอะไรหรอก แต่ว่าเราเคยทำมาแล้วก็เคยพลาดมาละ แล้วก็เคยทั้งเคยพลาดแล้วก็เคยสำเร็จเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะแก้ไขอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็พัฒนาอะไรบ้างให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ที่เข้ามากินโดยเฉพาะแฟนคลับของซิมนะครับที่แวะเวียนมาหน้าร้านเนาะ ดีกว่าที่คิดอ่ะต้องบอกงี้ว่าว่าดีกว่าที่คิดนะครับ พยายามจะเอาข้อที่ไม่ดีเนี่ยมาแก้ไข แต่ว่าข้อที่ดีอยู่แล้วก็ทำยังไงให้ต่อยอดได้นะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงว่าสาขาสองเนี่ยหรือสาขาสามเนี่ยจะเปิดหรือเปล่า เปิดที่ไหนนะครับ เพราะว่า Space Zoo เนี่ยไอไก่ผมอร่อยที่สุดเนี่ยลูกค้าก็แน่นตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดมาจนจนถึงวันเนี้ยเดือนกว่าละยังไม่ลดลงเลย แล้วก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นตลอดนะครับ ถือโอกาสโฆษณาไปเลยนี่แคบหมู ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตัว Space Zoo เราก็จะมีของแบบอะไรของแห้งๆนี้นะ เอามาถุงแล้วมามามา นี่มีสองตัวนะ เจ๊แดงแคบหมูนะทำกับสอขอนแก่นนะครับก็รสต้นตำรับก็เป็นรสคอหมูย่างเลยแคบหมูรสคอหมูย่างเลยนะ นี่ กิน อร่อยแล้วแต่คนชอบบางคนชอบจัดจ้านบางคนชอบต้นตำรับรอจะซิมมาก่อนยังไม่มานัดกี่โมงซิมอะซิมมาบ่ายโมงปะ นี่เที่ยงเท่าไหร่ละก็บอกแล้วบ้านอยู่ไกลอะบอกให้อยู่นี่ก็ไม่อยู่ย้ายบ้านไปแล้วก็ไกลเดินทางไกลแล้วกรุงเทพก็รถติดนะวันนี้วันจันทร์ด้วยเนาะอ่ะรอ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  นัดกี่โมง
เที่ยงครึ่งกับพี่
ต้องมันมาสาย
มาบ่ายครับ
บอกแล้วอยู่บ้านไกลก็ต้องมาเร็วเข้าใจป่ะ
หากุญแจ
ย้อนไปดูคลิปได้นะที่แบบเปิดบ้านอะ
หากุญแจรถไม่เจอ บ้านมันใหญ่ไง
ข้ออ้างรถมีคันรถมีตั้งหลายคัน
มีคันเดียวตอนเนี้ย
อ้าวแล้วอาทิตย์อ่ะ
อยู่ที่นี่ไงพี่
อ๋อมึงจอดกระจัดกระจายเลยเหรอ
อ่ะใช่ใช่ใช่แต่อีกสองคันไม่รู้อยู่ไหนแล้วตอนนี้
เนี่ยแล้วแล้วมันจะเป็นข้ออ้างว่าเนี่ยบ้านผมอยู่ไกล
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยววันนี้ผมขอโทษครับหากุญแจไม่เจอจริงๆกุญแจหายใช่
ฮะ แล้วกุญแจหาย แล้วทำไง
ก็นั่งแกร็บมาพี่
ชีวิต ไม่กุญแจหายทำไง
ก็เดี๋ยวกลับไปหาต่อ
อ๋อจะบอกว่าบ้านใหญ่บ้านใหญ่แบบหาหาไม่เจอบ้านใหญ่
อ่าใช่เป็นบ้านใหญ่อะพี่พอดีไม่
คฤหาสน์ใช่ไหม
พอดีมันใหญ่อะไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
แล้วเป็นไงเล่าเล่าคนดูฟังในบ้านบ้านอยู่บ้านเป็นไงบ้าง
อยู่บ้านเนาะก็ก็ก็ happy นะพี่เออ
ถ้าเกิดมันอยู่ก็คือชิลเลยถูกปะมันจะชิลๆแบบว่าพักผ่อนอยู่บ้านใช่ไหม
อืมกลางคืนจะชิลมันจะเงียบๆหน่อยใช่ใช่ใช่จริงๆมันก็มันก็
มันได้พักผ่อนเนอะ
มันก็เหมือนเดิม
นั่นกินอะไรอ่ะ
<laughs> ผมบอก
เอออยู่นั่นกินอะไร
ไม่ค่อยอยู่บ้านดีกว่าออกไปบ่อยอะพี่
มึงไปไหน
ไปทำงานเลย
เอาแต่เห็นมันพาพาพ่อพาแม่ไปดูไง
ใช่ใช่ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านดีกว่าแบบว่าอันนี้ก่อนก็อยู่ในต่างจังหวัด
อ๋อไปต่างจังหวัดมา
ก็เออแล้วก็มาสยามตลอดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลย
อืมถ่ายงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
ใช่ใช่ต่างกันแค่ระยะทางนี่แหละ
ไม่มึงมึงมึงเคยอยู่มึงเคยแบบอยู่บ้านแล้วก็แบบว่าทั้งวันเลยไหมแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเคยป่ะ
เออ ครับ มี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 วันหนึ่งแรกๆเลยหลังจากที่พี่กลับบ้านอ่ะ
อ๋อวันสองวันเนาะใช่ไหม
อ่านั่นอ่ะอันนั้นคือผมแบบจริงจังกับบ้านเลย
เห็นมึงนอนชิล
อ่าเหมือนแบบเก็บกดมาเยอะไง
เออ
ก็ปล่อยแล้วก็อ่าตอนนี้ก็อ่ะหมดละอ่ะ
ก็ดี ได้บงได้บ้านแล้วครับก็ ซี อี โอ ซี อี โอ บ้าน ซี อี โอ
โอ้ยมาเลยพี่
ไม่คือจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าเมื่อกี้เท้าความมาว่าเราวันนี้เรามาคุยเรื่อง
ครับ
Space Zoo หน่อย
ครับ Space Zoo
คือ Space Zoo นี่ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจแรกของของพี่กับซิมเนาะแล้วก็เป็นธุรกิจแรกของซิมที่นอกเหนือจากอ่า
อ่า
YouTube
อ่าครับผมใช่
แต่จริงๆซิมเคยเคยทำหุ้นร้านอาหารร้านผับปะ
ร้าน อ่าใช่ร้านผับใช่ใช่
เคยแต่ว่าอันนั้นอันนั้นไม่ได้เข้าไปอินโวไม่ได้เข้าไปทำอะไร
ขายขายแล้วพี่
อันนี้คือเรายังทำเรายังต้องต่อยอดถูกปะคือตอนนี้ต้องบอกว่าเปิดมาเนี่ยดีแน่นทุกวันลูกค้าเยอะ
อ่า ครับ อ่า อ่าเยอะใช่ใช่ใช่
มึงมึงรู้ไหมว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่
ไม่รู้
เราลงทุนไปไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันต้องรอพี่ตามมา
ถึ สองสองล้าน
พี่ว่าอาจจะลงทุนนี่อาจจะเกินอาจจะ
อาจจะเกินใช่ไหม
เออเออใช่ใช่เพราะว่าจริงๆคือที่ตรงนี้มันแพงเอาแค่ค่ามัดจำพื้นที่อ่ะ
อ่า อ่า ครับ
ปกติมึงจะไปเช่าพื้นที่อ่ะมันก็จะมีค่ามัดจำถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วเขามัดจำอ่ะสี่ห้าสี่ห้าเดือนอ่ะรู้เหตุผลว่าทำไมเขาให้มัดจำเจ๊งแล้วก็ไม่จ่ายแล้วก็เขาจะยึดไปก่อนถูกไหมเออใช่อันเนี้ยเรามัดจำก็หกเดือนไอ้ที่มันก็แสนกว่ามันก็นี่ก็ล้านนะ
ก็กลัวพี่เจ๊งไง อ่า ใช่ใช่ เอา เหรอ
ก็เกือบล้านนะถูกป่ะล่ะหกเดือนอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็อันนี้ก็เป็นก้อนหนึ่งที่ต้องใช้ตังค์เยอะสมมุติว่าใครจะไปเปิดร้านที่สยามนะ
ครับ
น้องๆนะไม่หมูนะ
ไม่หมูไม่หมู
ค่าค่าเช่าอ่ะ
เออแต่จริงๆคนเยอะอาจจะดูหมูเนาะที่สยามอะแต่จริงๆมันก็
คือคือคือคนคนเขามองว่าเออแม่งคงคงรวยไม่ไม่คงคงรวยอ่ะพี่ซิมต้องรวยแน่ๆเลยเพราะว่าเหมือนแบบขายดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นเยอะ
เออ คงขายดีอะไรอย่างเนี้ย อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า อ่าใช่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 
ถูกไหม แล้วมึงก็เห็นนอกจากค่าเช่ามันก็มีมึงว่าเด็กทำเสียเยอะป่ะทอดไก่เสียเยอะไหมเห็นเห็นเศษๆอะไรไหม
มีมีมีพี่ก็มีแหละ
นั่นแหละ
ไม่มีไม่ได้หรอกอืม
มีทุกวัน
มีทุกวันใช่
มีพลาดทำพลาดหรือว่าส่งไปให้ลูกค้าลูกค้าบอกว่าอันนี้ไม่ได้สั่ง
มีมีมี อ่า
ทำผิด
ใช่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 
อะไรต่างๆนานาแม่งก็ถูกไหม
เออใช่ใช่ใช่
แต่นี่เขาเป็นคนอุดหนุนร้านตัวเองเขาก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเรื่องของ การจัดการที่ถูกต้องก็คือว่า
อ่า
มึงบอกว่าไอ้เดี๋ยวผมแจกพี่ก็เคยบอกซิมว่ามีสองมีสองกรณีคือแจกแบบว่าใช้เป็นงบ
ครับ
entertain งบ marketing ของของร้าน
อ่า เออ ครับ
แต่นี่เขาบอกว่าเขาจะจ่ายส่วนตัว
อ่าใส่ส่วนตัวใช่ใช่
คือปกติถ้าเกิดว่าเราดึงดึงของจากร้านออกมาเงี้ย
อ่า
เราไม่ลงไว้อะ
ครับ
ข้อเสียคืออะไรวะ
ข้อเสียคืออะไร
เด็กมันจะ cheating ง่าย
cheating เหรอผมผมซื้อเองก็ cheating เหรอ
มึงมึงซื้อไม่ cheating ถ้ามึงจ่ายตังค์อะไม่
อ๋อ
cheating เพราะปกติกูไปร้านไหนกูก็จ่ายตังค์
อ่าผมก็จ่ายใช่ใช่ใช่
หรือว่าให้ลงบิลไว้ว่าเป็น
อ่า
marketing อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดหยิบมาแล้วไม่บอกใครเลยอะ
อ่า
อันเนี้ยเป็นเป็น cheating แต่เขาก็คราวหน้าเขาก็บอกว่าอ๋อคุณซิมหยิบไปแต่คุณซิมแม่งไม่ได้หยิบอ่ะอันนี้ใช่ใช่คือคือมึงต้องเลือกเลยว่าวันนี้มีคนมา
อ๋อ ครับ
test มาคนอะไรเงี้ยมึงต้องเลือกเลยว่าเอางั้นจ่ายตังค์นะเหมือนที่มึงบอกคนละหมื่นหมื่นหมื่นกับพวกไปอ่ะ
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่าหรือว่ามึงจะลง marketing เพราะว่าวันนี้มีคนมาอะไรมา
อ๋อไม่ไม่ไม่ลง marketing พี่คิดคิดว่าเลี้ยงอืม
แล้วใครจ่าย
ผมจ่ายไง
ก็อันนี้ก็ก็เป็นก็เป็นก็เป็นกรรมการจ่ายอ่ะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ก็เป็นกรรมการจ่ายอ่ะมันไม่ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นมันควรจะใช้งบมึงลองลองดูว่าอันเนี้ยมึงอยากจะเลี้ยงคนเช่นว่าวันนี้หมื่นนึงเลี้ยงน้องๆที่แบบเป็นลูกค้าอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อืม อ่าอ่าอ่า
อ่ะอันนั้นมึงต้องจ่าย
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นช่องเป็นเป็นเพจเป็นอะไรมาแล้วแบบเขาถ่ายมึงอะไรเงี้ยอันนี้ต้องลง marketing ร้านเนี่ยคือมันมันมีความสำเร็จได้คือส่วนหนึ่งก็คือค่า
ใช่ อืม
marketing ถูกปะ
อ่าครับ
แล้วถ้าสมมติว่ามึงไม่ลงเลยอ่ะแล้วมึงไปจ่ายเองหมดเลยเงี้ยมันก็เข้ากับหลอกตัวเองอ่ะแปลว่าร้านไม่มีค่า marketing เลยอะ
อ๋อไม่เป็นพี่เหมือนเหมือนผมเลี้ยงเขามากกว่า
โอเคซึ่งซึ่งมาซึ่ง
เหมือน
marketing ปกติกูทำ
<laughs> เลี้ยงเลี้ยงเฉยๆเพราะว่า
ใช่ใช่
สมมุติใครใครมาอย่างเนี้ยทุกวันผมเลี้ยงทุกวันนะ
อันนี้คือกรณีที่ซิมจ่ายอ่ะ
อ่าผมผมจ่ายหมดเลยผมไม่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 เคยใช้ marketing
แล้วรู้ป่ะ marketing พี่ตัดให้กี่เปอร์เซ็นต์จากยอดขาย
สิบเปอร์เซ็นต์ถึงไหมพี่
ไม่ถึงพี่ให้หนึ่งถึงสาม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์อ๋อ
อืม สมมติขายให้ร้านหนึ่งก็ใช้ได้แค่หมื่นถึงสามหมื่นใช่ที่
สามหมื่นอ่าอ๋อหมายถึงพี่อยากให้ใช้ส่วนนั้นใช่ไหมสมมุติถ้าเรา
ใช่
สมมุติถ้าเราไม่ใช้ marketing ตรงเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ก็ดีแต่ว่ามันใช้ได้อีก
อ๋อผมว่า
แต่ว่าเก็บไว้ใช้ตอนที่
เก็บไว้ใช้ดีกว่า
อ่ะเก็บไว้ใช้แต่ว่าเก็บไว้ใช้คราวหน้าสมมติยอดมึงเริ่มตกละ
เออมัน ใช่ใช่ใช่ผมว่าเก็บไว้อืม
ยอดยอดตกอ่ะ งบมึงจะน้อยลงถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้คือวิธีที่พี่เปิดร้านนะมันจะได้ลงบัญชีให้มันถูกต้อง
อ่าอ่า อ่า
อ่า ทีนี้ก็คือว่าวันนี้ที่เราจะทำก็คือเราก็มาสรุปมันคร่าวๆก่อนร้านเนี่ยมีมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้าง
อืมครับ
อ่าซิมซิมเป็นคนที่เข้าร้านเยอะกว่าพี่ซิมว่าร้านเนี่ยมีอะไรที่แบบข้อดีข้อเสียที่แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวเราอยากจะแก้จากนี้บ้าง
อืมข้อเสียก่อนแล้วกัน
อืมข้อเสียก่อน
ข้อเสียอาจจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้แต่หลายคนต้องการดีกว่าพี่
อืม
ว่าอยากให้มีเก้าอี้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะแต่เป็นสาขาสองอะไรอย่างเนี้ย
ที่นั่ง ที่นั่ง อืมอืมที่นั่ง
หลักๆเขาจะบอกเรื่องที่นั่งเนี่ยแหละ
ว่าทำไมไม่มี
ใช่ใช่ผมก็อธิบายว่ามันมีไม่ได้เนาะด้วยความที่ว่าครัวมันใหญ่กว่าตรงตรงเคาน์เตอร์เดินพื้นที่มันเล็กด้วยแล้วก็บอกผมก็บอกตลอดว่าเดี๋ยวจะสาขาสองอ่ะ
อืมอืม พื้นที่มันเล็กพื้นที่มันเล็กพื้นที่มันเล็ก อืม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 
เราจะมีโต๊ะที่นั่ง
อืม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 
มีไหมครับพี่
ก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมันจะมาคุยด้วยนะเรื่องสาขาสองด้วย
อ่า อ่าก็โต๊ะที่นั่ง
แล้วมีข้อเสียอะไรอีก
ข้อเสียจริงๆก็ มันก็มียิบยิบย่อยๆนะ
มีแอร์ร้อนไหม
แอร์ร้อนไม่ค่อยมีแล้วเพราะร้านตอนนี้มีสามตัวแล้ว
อันเนี้ยจริงๆคือติด over เยอะมากถ้าเกิดเทียบกับ
อ่า
space ของร้านอะ
อ่าจริงจริงจริงแต่รู้สึกว่าประตูมันเปิดตลอดไงพี่คนมันเข้าออกแบบตลอดเลยอะ
ขนาดประตูเปิดเนี่ยมันยังมันยังเย็นอะ
มันยังเย็นใช่
เพราะเพราะแอร์พอโอเค
จริงๆมันมียิบย่อยครับแต่ว่าเราก็แก้กันไปเรื่อยๆก็เลยตอนนี้ก็ก็ไม่มีนะจริงๆเรื่องคิวก็ดีขึ้นเรื่องต่างๆมันก็ดีขึ้น operation ก็ดีขึ้น
อืมอืม แล้วฟีด อ่าเรื่องคิวเรื่อง operation ดีขึ้น operation ตอนแรกตอนแรกคือเราไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวทีมหรือว่าคนที่แบบว่าสามารถที่จะมาดูแลลูกค้าด้านหน้า
อ่าใช่ใช่ใช่
รอคิวอะไรเนาะเราแค่แบบเตรียมแค่แคชเชียร์กับแค่ครัวก็จะวุ่นวายหน่อยช่วงแรกก็ต้องถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเข้าไปแล้วเหมือนแบบคิวมันงงๆอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเรื่องเมนูอ่ะ
อืม อืม เมนูอ่ะอ่าที่อยากให้เพิ่มใช่ไหมรามยอนที่เผ็ดที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่
อยากเพิ่มไหม โอเค
ที่เผ็ดเขาอยากได้เผ็ดเผ็ด
ปรากฏว่าสิ่งที่มากกว่าที่ที่ที่เราเกินคาดคืออะไรว่า
ครับ
เด็กวัยรุ่นน้องๆอ่ะ
อ่า
กินเผ็ดได้เยอะกว่าที่คิดเนาะ
เยอะกว่าที่คิดใช่
กินได้เยอะกว่ามึงกับกูอ่ะ
ใช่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 
กูไม่ต้องพูดหรอกแต่ได้เยอะกว่ามึงนะถูกป่ะ
ใช่ไอเขาเขาบอกไอโรเซ่เนี่ยไม่ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยคือแบบ
ยังไม่ถึง โรเซ่นี่พี่กินไม่ได้นะ
ชิลอ่ะ อันนี้คือเด็กๆบอกนะเด็กตัวเล็กๆบอกนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะอาจารย์ก็ก็กินเผ็ดใช่อาจารย์ก็กินเผ็ดใช่
ใช่ไหม ว่ามันไม่เผ็ดมากเออ
กินเผ็ดจริงนั่นแหละเดี๋ยวลองลอง test หน่อย
อันนี้เหรอพี่อ่ะ
อันนี้ธรรมดาฮะอันนี้เผ็ดไหมนี่ลอง
อ๋อจริงๆผมกินละ
ลองลองลองธรรมดาก่อน
ผมผมไปกินที่ร้านละ
อ่ะแล้วลองลองอันนี้เผ็ดไหม
พนักงานเชียร์
เผ็ดปะ
อันนี้ไม่เผ็ดนะอร่อย
มันมัน ดั้งเดิมมันเผ็ดนะ
ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นผงแบบ
เอออันนี้
ผงปรุงอ่ะ
อันนี้เผ็ดปะ
เอ้ยอันนี้หน้าตาออกเหมือนกัน อืม
เผ็ดปะ
อร่อยพี่
เผ็ดไหม
เผ็ด
มึงชอบอันเผ็ดมากกว่าใช่ไหม
ชอบมันเผ็ดมากกว่า
เนี่ยคือคือข้อเสียของของพี่ก็คือว่าพี่ไม่กินเผ็ดพี่ก็จะไม่รู้ไงแต่โชคดีที่แบรนด์นี้คือแบบมีซิมอยู่ก็เลยแบบให้ซิมช่วยเลือก
เอ้ยอันเนี้ย
รสชาติดีไหม
อร่อยมากพี่เพราะว่ามันเหมือนซอสของเจ๊แดงจริงๆอ่ะ
ดีไหม งั้นใช่ไง
เหมือนเลยอ่ะคือแบบ
เหมือนแจ่วอ่ะใช่
เหมือนเลยไม่ใช่แบบลอกเลียนนะแต่มันเหมือนเลยอ่ะ
อืม ซึ่งตอนนี้ Space Zoo กำลังทำผลิต
อืม
product พวกนี้อยู่เดี๋ยวรอติดตามมันนะ
อ๋อ
รอติดตามมันนะ
เราติดตามไหม
ใช่ เราเนี่ยมีทีม อาร์ แอนด์ ดี ละก็คือทีมพัฒนาสูตรนะแล้วก็ซิมอะไรเงี้ยช่วยกันคิดเนาะแต่ว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจะบอกตอนหลังว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรเกี่ยวกับ
ครับ
Space Zoo
จริงเหรอโอ้เกี่ยวกับซีพีป่ะพี่
ใช่ ฮะ
ยิงไก่ขึ้นอวกาศอะไรอย่างเงี้ย
เฮียอะไร
พี่รู้ป่ะซีพีมัน
มึงยังไม่จบอีกเหรอ
ไม่มีซีไม่พี่ซีพีอ่ะมันมีโปรเจกต์ใหม่นะเขาจะยิงไก่ขึ้นอวกาศ
อะไรอืม โปรเจกต์อะไรวะ แต่เราเราเราก็จะมีคอนเซปต์เหมือนแบบให้มันสนุกสนุกอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่พี่
อ่าแล้วก็พยายามจะทำอะไรหลายอย่างนุ่นขอกล่องเอากล่องมากล่องกล่องแต่แรกมันเป็นลายนี้เนาะ
อ่าซึ่งตอนตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะตอนนี้ร้านมันเปลี่ยนแล้วใช่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอันนี้มีตัวการ์ตูนแล้วเพราะตอนแรกอ่ะไอตัวการ์ตูนยังออกแบบไม่เสร็จ
อ่าใช่ครับพี่
แล้วเราไปทำอันนี้ก่อน
อ่า
อันนี้น่ารักก่อนเนาะประกอบกล่องได้ประกอบเป็นปะ นี่ ง่ายเนาะนี่กล่องนี้นะครับ
อืม
เราจะมีสองไซส์แล้วก็สองขนาดแล้วกันที่เราจะใส่
ยืนนิ่ง
กล่อง กล่องอันนี้เป็นกล่องลำยอนกับกล่องที่เราใส่ไก่ก็
เฮีย
อ่า
เดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกัน
พี่ตั้ม
ครับ
ถ้ามันยาวขึ้นมันได้ไหมพี่
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
จริงๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็น อายุแบบผมว่าประมาณ สิบห้า ถึง สิบแปด เยอะสุดไหมใช่ไหมซิมตอนนี้น่าจะได้สิบห้าสิบแปด
สิบห้าสิบแปดเยอะสุด
เยอะสุดเนาะถูกไหมประมาณนั้นเนาะก็ต้องเป็นรสชาติที่เด็กๆน้องๆกินได้ซึ่งผมเนี่ยก็แก่ละก็ต้องให้ซิมเลือกรสชาติเป็นไง
ใช่ครับ อร่อยทั้งสามเลยพี่
นะต่อมามีอะไร
อันนี้ก็จะเป็น corn cheese
corn cheese ก็คือเป็นข้าวโพดกับชีส
ถ้าใส่แบบ พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใส่ส่งใส่สูตรให้มันเออ
เซเซ ผมว่า
ป้าแล้วไก่
อยากให้มันขาวขึ้นนะพี่
อะไรขาว
คาว
แฟน
คาวคาวแบบใส่เกลือใส่พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยให้มันให้มันดูแบบเหมาะกับไอ้เหมือนสมมติเรากินแล้วก็อ่ะกินทับได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
เอาขาว เออเออ อืมอืม อืมอืม
กินไก่ดำอยู่แล้วก็ยัดอันนี้เข้าไป อันนี้ผมบอกว่าไก่เหมือนปลาท่องโก
ไก่ปลาตั้งโก
เออไก่เคลือบปลาท่องโก ปลาท่องโกกาแล็กซี่
ชอบวันเนี้ย รสชาติเขาเด็กเลย
อืม
อันนี้เป็นข้าวเอ่อข้าวผัดกระเทียมหน้าเอ่อไก่ทอดครับผม
ข้าวผัดกระเทียม
โอ้ยตายแล้ว
ดูมันดูมัน ดูเรื่องนี้ยังคิงเลยนะคิงเลย
Kingsland เหรอ
เออ
อ่าเคยดูพี่
ที่ตอนทำความสะอาดที่มึงโทรโทรดิโทรดิโทรโทรเรียกความสะอาดมาทำทำใหม่ใช่ใช่ใช่
โร โร หมายถึง ซีรีส์โรงแรมเหรออ๋อดู
สนุกอะ
Hermes เอ๊ะ
คิงสแลนด์ใช่ไหม
อ่า
ใช่คิงอะไรสักอย่าง
คิงอะไรสักอย่าง
หรือคิงจวยจวย
เราควรจริงๆจริงๆจริงๆ
คิงจวยจวยอะแปลว่าอะไร ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
เอาไว้ว่า
เป็นไฟชอบไหน
เฟรนช์ฟรายชอบชอบบางๆนะเฟรนช์ฟรายได้นะพี่เอาไปเสิร์ฟกับไก่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันขายง่ายดีทอดง่ายดี
อืม
นี่นะแล้วก็แล้วก็มีตัวนี้ร่มที่เราจะทำแจกเนาะแต่หน้าฝนละทำแจกกันส่วนใหญ่ร่มคนที่ถือก็น่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าผู้ชายมันไม่ค่อยถือร่มเนาะ
ใช่พี่ใช่
อันนี้ก็คือการการมี ยู วี ด้วย
อ๋อมี ยู วี ด้วย
มีการ ยู วี ด้วยนี่นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวนะมีทำโปรโมชั่นแจกด้วย
อ๋อ อ่า
แล้วก็ขายด้วยเผื่อใครอยากได้
ครับผม
นะเดี๋ยวเราเลือกสักสักสักสองสามเมนู
ได้ได้พี่
step แรกก่อนนะ
อืม
แล้วก็จะมีคุยกันเรื่องเอ่อเรื่องสาขาสองด้วยเดี๋ยวประชุมกันก่อนว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาสรุปให้ดูทีเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ ก็เดี๋ยวสรุปคือเริ่มเอ่อเมนูใหม่วันที่หนึ่งนะอย่าง late ที่สุดนะแล้วก็อาทิตย์หน้าวันที่สิบเอ็ดเนาะกี่โมงบ่ายสองมา test อีกรอบหนึ่งมีอะไรอยากให้มัน
บ่ายสอง
test ไอ้ต้นมีอะไรอยากให้มัน test ก็เอามาเกี๊ยว
ใส่กิมจินะพี่
ใช้มือเนี่ย
เผ็ดนิดเดียว
My star this is good
It's good.
it's good and the next uh, menu is uh, um, shrimp
อ่า ชิมดง
shrimp keep keep shrimp
คีป
keep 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 is uh, ดอง
ยิบิสดอง
ดอง keep
ดอง
in Thai is ดอง
อ๋อ คีบ
not keep
อ่าเก็บไว้ อ๋อ
shrimp keep okay
คีบเอล
ดอง
เบียร์กับปีซอสมีทางช้างเผือกอะ
เฮียทางช้างเผือก
อุตส่าห์ชื่อไทยเลยนะ
ตอนนี้กูปวดหัวกับชื่อเมนูมากมันทางช้างเผือกด้วยเฮีย อ่ะก็อยู่ท่านี้ไปประมาณเดือนนึงแล้วกันยังไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรก็ operation ให้ดีอาหารให้อร่อยแค่นั้นแหละเดี๋ยวพี่ต้าดูสาขาสองเนาะสาขาสองเราก็จะดูว่าตรงไหนมีที่ว่างหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่ได้รีบเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังดีอยู่เนาะอ่ะไปโอเคแค่นี้แหละเมื่อกี้สรุปก็คือ
ได้ ครับ ผมครับผมครับ
ที่เมื่อกี้ยังไม่เฉลยก็คือว่า
อ่า
ถามว่าร้านนี้ลงทุนเท่าไหร่
อ่า
ก็ประมาณสองล้านบวกบวกสองล้านบาทยังไม่รวมค่ามัดจำมัดจำมัดจำกี่เดือนนะต้า
โอ้
อ่ะประมาณ
สองสองล้านสองปลายปลายอ่า
สองสองปลายๆ ตีสักสามแล้วกันว่าค่านู้นค่านี้ประมาณนั้น
อืม
คาดว่าก็ถ้าอยู่ประมาณนี้ก็ไม่ควรเกินหนึ่งปีครึ่งต้องคืนทุนไม่ควรเกินหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเมื่อกี้ก็ประชุมเนาะเราสรุปว่ายังไม่เปิด Delivery ยังไม่เปิดสาขาสองที่เป็น Delivery อะไรเงี้ยเพราะยังไม่รีบอยากให้ทุกคนมากินที่ร้านเพื่อความอร่อยไหม
อืม อ่ะก็ใครแวะมาก็แวะมาได้ครับผมซอยหลีซอยสิบ Space Zoo ซอยสิบครับ
อ๋อ
อืม
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
อ่ะที่เมื่อกี้พูดตั้งแต่ต้นเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์ก็คือว่าตอนนี้เราอยากให้คนดูเนี่ยมีส่วนร่วมใครก็ตามที่เป็นคนทำชอบทำอาหาร
อ่าครับ
โดยเฉพาะอาหารเกาหลีหรือว่าใครคิดว่าอาหารที่ตัวเองทำเนี่ยเหมาะกับ Space Zoo
อืมอืม
หรือว่ามีอะไรที่มันเป็น character บางอย่างที่อยากจะให้ พี่ซิมกับพี่เนี่ยได้ลอง test แล้วก็เพื่อจะเอามามาอยู่ในเมนูนี้อยากจะให้
อืม
ดี เอ็ม เข้ามาหาพี่ก็ได้หาซิมก็ได้หรือหรือ ดี เอ็ม เข้าไปที่ Space Zoo ก็ได้นะ ไอ จี Space Zoo อะเสนอเข้ามาแล้วเราอ่ะจะนัดเข้ามาให้ทำถ้าสำเร็จเราจะมีของรางวัลให้อ่าเป็นค่าคิดค่านู้นค่านี่ค่านั่นอยากจะให้มาร่วมกันเยอะถ้าเกิดว่ามีใคร
โอ้ ทำอะไรก็ได้คิดว่าเหมาะกับ Space Zoo
ทำอะไรก็ได้แต่ ส่งแต่ส่งมาก่อนนะ
อ่ะส่งมาก่อนอ่า
ส่งมาก่อนว่าเนี่ยจะหนูคิดว่าอันเนี้ยเมนูเนี้ยน่าจะเหมาะ
ไอ จี Space Zoo Thailand นะครับ underscore Thailand ส่งมาได้เลยใช่ใช่
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ลองส่งมาว่าเออเนี้ยมันมีเมนูนี้
ของหวานของคาวได้หมดเลย
ได้หมดได้หมด อะไรก็ตามที่ที่น่าจะเข้ากับ Space Zoo
อ่า
เราอยากให้คนดูมีส่วนร่วมด้วย
อ๋อดีดีดี
คือจริงอยู่เรามีอาร์ แอนด์ ดี มีพี่ตั้มมีพี่ต้นเนาะแต่ว่าเราก็จะอยู่ในในบริษัทก็อาจจะมีอีกมุมบางมุมที่พวกเราไม่เห็นแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาเคยกินแล้วเขาคิดว่าทำไมไม่ทำอันนี้แล้วบังเอิญคนนั้นเขาทำเป็นไงก็เข้ามาเสนอเราจะซื้อเมนูนั้น
ครับอืม ครับ อืม เท่าไหร่
เดี๋ยวถ้ามันดีอ่ะเราให้สามหมื่น
โอ้จริงเหรอพี่
ใช่
จริงเหรอแค่คิดคิดค้นคิดค้นอาหารมาให้พี่ให้สามหมื่นเหรอถ้าถ้าคัดได้
แต่ถ้าขายแต่ถ้าขายใช่ ใช่ ถ้าดีนะแต่ถ้าเราเอาไปขายแล้วแบบลงในเมนูถาวรให้ห้าหมื่น
ถ้าดีอ่ะ เจ๊
แต่ถ้าคุณมาเฉยแล้วเราเราเรามาทำให้เรากินแล้วเราไม่เลือกเดี๋ยวเราให้หนึ่งหมื่น
ครับ ให้ด้วยเหรอ
ใช่แต่เราต้องเลือกก่อนนะ
อ๋อ อ๋อหมายถึงเลือกมาคัดมาสมมติสิบคนอะไรอย่างนี้
เรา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 ให้ค่าวัตถุดิบเราให้เราให้ค่าลงค่ารถอะไรเงี้ย
อ่ะสมมติห้าคน ถ้าคนที่ไม่ได้เลือกมาก็ให้หมื่นหนึ่งทุกคนจริงเหรอพี่เป็นมิสเตอร์บีไทยแลนด์เหรอพี่
อืม อืม เราอยากให้คนอ่ามาเสนอความคิดกัน
อ่า
อ่าแต่ว่าส่งส่งมาดูก่อนนะ
โอ้ยดีดีมากดีมากเลยครับครับ
ไม่ใช่ว่าส่งมาเพื่อเราเลือกนะส่งมาก่อนแล้วเราจะเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะเอาเนี้ยไปพัฒนาต่อไหม
ได้ออกช่องไหมครับ
ได้ออกช่องดิ
โอ้ยโอ้ยผมว่าแบบนี้คนต้องคนต้องมาสมัครเยอะ
ได้ออกช่องดิอาจจะได้ออกช่องนึง อาจจะอาจจะได้ช่องออกออกช่องพี่ซิมหรือพี่พี่เบียร์นะ
นี่ออกช่องคู่เลยครับผม
เออ
นี่
เป็นไก่สีเขียวสีเหลืองสีอะไรก็ว่าไปนะแล้วแต่นะเป็นซอสนู่นซอสนี่
โอ้ยเน้นเน้นเน้นไก่ก็ดีเนาะเพราะว่าเพราะร้านเราขายซอสไก่อะไรอย่างเงี้ยใช่
หนึ่งไก่ก็ดี ใช่เส้นก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ลองดูเปิดเราเอางี้ไม่อยากไปกำหนดเปิดกว้างไม่ว่าจะเป็นข้าวหวานน้ำเปิดเปิดกว้างลอง
อ่า อืม อ่า อ่า อาหารอาหารอินเดียได้ไหม
ไอเชี่ยอาหารอินเดีย มึง
อะไรก็ได้พี่ทุกคน
ไอ้เหี้ย
อะไรก็ได้นะก็เสนอได้เลยครับผมร้านเราเอ้ยใช่ดิพวกเราแบบพร้อมรับประทาน
อ่า เสนอได้มา ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมีทีมมีมีพี่พี่พี่ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยคอยช่วยตัดสินด้วยว่าโอเคไหมรีบเสนอมานะครับแล้วก็ได้ออกช่องด้วยแต่
วิกดดันเลยอะ ถึงวันที่
พี่ว่าส่งไปเรื่อยๆไหม
ส่งไปเรื่อยๆอืม
เออส่งไปเรื่อยๆไหม
นั่นแหละทุกคนส่งมาเยอะๆนะครับก็รีบส่งดีกว่าถ้าหลังหลังจากที่คลิปนี้ลง
นะครับ เนี่ยประมาณประมาณเดือนเดือนสองเดือนเนี่ยเราจะรีบดู
อ่ารีบดูใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดคลิปนี้ออกเมื่อไหร่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเออมันจะต้องมีเวลาให้น้องเข้าไปทบทวนฝึกก่อนก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วแล้วก็รีบส่งมาแล้วกันนะครับก็คือ
ตอนนี้
Space Zoo เนี่ยจริงๆมันสร้างสรรค์จากความมั่วแต่ว่ามันก็เป็นความมั่วที่เราก็ตั้งใจจะทำให้มันดี
อ่า อ่า
มันเป็นแบรนด์ที่ทำแล้วรู้สึกสนุกเมื่อกี้อย่างที่เห็นก็คือประชุมกันก็มีหัวเราะเฮฮาแซวกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ถือว่ามันเป็นธุรกิจที่มันไม่
ดี
toxic อ่ะมันบวกอ่ะแต่นี่คือตอนนี้มึงพูดได้ดิเพราะว่ามึงเราไม่ขาดทุนไงแต่ถ้าถ้าวัน
ดีเลยพี่ โอ้ยขาดทุนก็ขาดทุนก็สนุกพี่
ไม่ขาดทุนก็สนุกมันไม่ไม่พูดพูดถึงแง่คนที่เราเรามีเงินมีเงินอยู่แต่ถ้าเกิดคนดูเนี่ยถ้าเกิดเขาทำธุรกิจเขาขาดทุนฮะเขาไม่สนุกแน่
อ่า อ่า อ๋อไม่สนุกใช่ไม่สนุกแน่ๆใช่ใช่ใช่
นะ ฉะนั้นก็วางแผนการลงทุนดีๆนะ อย่าให้มันโอเวอร์เกินไปอะไรไปจริงอยู่ร้านนี้อาจจะขายได้นี่พูดตรงว่ามึงก็เข้าไปช่วยทำหลายอย่างทุกวันนี้คือคนที่มากินเนี่ยพี่ว่าส่วนใหญ่เขาก็มามาเป็นแฟนคลับซิมแบบ
อืมครับ
แล้วก็มาลองกินแล้วก็กินแล้วเขาก็ชอบเขาก็มากลับมากินอีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นที่ที่แบบเหมือนแบบมึงได้เจอ แฟนคลับด้วยด้วยพ
อ่าใช่ครับ
ี่ว่าก็ดีแต่ในทางทางกลับกันคือมันดูไม่ได้เป็นแค่ร้านอ่ะอันนี้มันดูเป็นเป็นร้านบวกวาไรตี้บวกความสนุกบวกอะไรเงี้ย
อืม อืมผมว่าสมัยนี้มันต้องอย่างนี้แหละพี่เปิด
เนาะ เดี๋ยวเราไปหน้าร้านด้วยเนาะวันนี้เนาะไปหน้าร้านด้วยเนาะใช่ไหมเดี๋ยวไปหน้าร้านด้วย
อ้าวใช่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวนั่นนั่น
มีเซอร์ไพรส์พี่เบียร์เอ้ยไม่ใช่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวผมจะพาพี่เบียร์ถ่ายคลิปครับผม
ไป นี่ไปแล้วกูปะ
ไอ้นะ
ไปแล้วกูปะ
ก็ต้องไปติดรถพี่ผมไม่
เออใช่ เดี๋ยวไปเจอรถ
เออมึงครับ
ได้ปะ นี่เสื้อวงดูข้างหลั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 ง
เหรอแก้แก้ตรงนี้ได้เลยพี่
ซีโอเฮียแก้ผ้าในห้องแม่งน้องก็อยู่เยอะแยะเฮีย
โอ้โหพี่มันเห็นหมดเลยอ่ะ
ได้ได้แก้เถอะแก้เถอะไม่มีใครมองหรอก
โอ้ยพี่จะดูอะไรเนี่ย
ไม่ได้ดูเลย
ดูบอลได้แล้วพี่เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวจะนั่งรถไปสยามนะครับแล้วก็ไม่รู้มันจะจับไปทำอะไรบ้างเนี่ย
เราดูในช่อง kyutaeoppa ครับผมทุกคน
เออไปต่อช่องซิมแล้วกันนะสรุปว่าก็คือว่าเราก็มีหลายอย่างที่ต้องแก้ไขของของ Space Zoo แล้วก็
ขอโทษทุกคนนะครับ
แก้ไขละ อะไรที่ไม่ดีนะครับหรือว่าใครเคยรอคิวนานก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าเราก็จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็รอติดตามต่อไปว่าจะมีเมนูอะไรเด็ดอย่าลืมนะครับส่งมานะใครที่อยากจะมีเขาเรียกว่าส่วนร่วมเนาะ
ส่วนร่วมอ่ะ
อ่าเราเราเรามีรางวัลให้ด้วยส่งกันมาเยอะนะน้อง
เข้าออกคลิป ส่งมานะครับทุกคน
แล้วเจอกัน
Space underscore Thailand